เองเล่นตัวนะ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันหนึ่งทริปนะครับผมกับทริป ลุย หาหมายน้ำท่วมนะครับผม ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ให้นักกีพามาออกหมายนะครับ ก็หมายเป็น แถวบ้านนักกีหมายเยอะมากเลยนะครับผมมาก็ลุยเลย นะครับผมวันนี้ก็จะมาใช้เป็นนี่นะครับ กบยาง หน้าผีนะครับหน้าผีนะครับเป็นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายน้าหนึ่งวัดสิงห์นะครับผมก็ขนาด 1 โอนะครับก็ราคา 80 บาทนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราไปลุยดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมดูนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปลุ้นดูกันนะครับ ก็ไม่รู้อะไรดลใจให้ น้าหนึ่งนะครับ จากหน้าเป็นผีอย่างเงี้ยเขาเรียกหน้าฮินะครับเหยื่อหน้าฮิ <laughs> ไม่ใช่หน้าผีนะครับผมไม่ได้หยาบคายนะครับน้าหนึ่งเขาตั้งแบบนี้จริงๆนะครับสงสัยว่าแบบว่าคนเขาเรียกกันหน้าผีหน้าผีอะไรเงี้ยหน้าฮิหน้าฮิ <laughs> นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นดูกันนะครับ น้ำไหลค่อนข้างแรงนะครับ นี่ปลามันเกาะอยู่ข้างๆครับ มันไม่โดนน่าไม่โดน เหยื่อยังลอยอยู่เลย กัด มันกัดแต่มันไม่โดนไงก็เรามองเห็นเหยื่ออยู่เราก็เลยไม่วัด <laughs> หมายสวยๆทั้งนั้นเลยแต่ว่า แถวนี้เห็นนักกี้บอกว่ามันกัดทีเดียวถ้ากัดไม่โดนก็คือ มันก็ไม่เอาแล้วนะครับไม่ซ้ำ เหมือนมันเข็ด แล้วไม้แรกตีไม่ถึงซะด้วย ตียัดเข้าไปนะครับ อุ้ย นักกีแต้มแรกมาแล้ว โอ้โหร้ายกาจร้ายกาจ เจ้าถิ่นครับนำไปแล้ว แต้มแรกครับนักกีจัดมาแล้วนี่
มากเลย
ไอ้หน้าฮีอะ <laughs> ไม่รู้ใครก็ตั้งชื่อนะ ลูกพี่นี่สรรหาจะตั้งชื่อจริงๆ
นี่ครับแต้มแรก
หมายสวยมาก แต่ก็หาตัวยังไม่เจอเลยหมายสวยๆ ไปลุย เฮ้ยใครมาคว่ำเรือไว้ตรงนี้ ไปเราจับหงายแล้วแล้วก็พายเลาะไปเลย เฮ้ย เฮ้ยนี่โดนโอ้ยหลุดโอ้ใสสวยด้วย โอ้ยสุดยอดเลย โอ้จังหวะวัดพอดีนะ ไม่รู้เห็นตอนกัดไหมนะโอ้โหกัดใกล้ๆเนี่ยครับ สุดยอดเลยคุณหลุดเสียดาย
ลองตีซ้ำไปทางนู้นขึ้นไปอีกหน่อย
โอ้ เฮ้ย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 ดูมันกัดเนี่ยมันกัดข้างถนนเลยอ่ะ ไอ้ดูวันนี้มันกัดแต่ตะกี้มันกัดข้างถนนเลยเพื่อนๆแบบนี้ <laughs> ไม่รู้ตามมาจากไหนนะมันกัดอยู่ ข้างถนนเลยอ่ะ
หลุดมามันไต่เลย
<laughs> เฮ้ย ไอช่อนป๊อกแม่งงับเฉย นู่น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  ตีเลยตีเลย
ผมเห็นมันหลังมาตั้งนานแล้วมันใช่แล้ว แล้วข้างๆป่า
ไอช่อนกัดบนถนนเลย ไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ย โดนอีกแล้ว <laughs> นักรีโดนอีกแล้วครับ แต้มที่อะไรแล้วเนี่ย แต้มที่3แล้วครับของนักรี โอ้หมานจังครับนะ ปลากัดรู้สึกไงครับเนี่ย
มันเลยครับ
เดี๋ยวดิ
เต็มคอเลย
เป็นหน้าฮีหน้าฮีนะครับ ตามสวยสุดยอดเลย
เอาลูกเก็บไว้ก่อนตัวแรกเขาได้เก็บลูกเลย
อุ้ย หากัดสองทีไม่โดน อะไรวะ
ผมตียังไม่กัดเลยนะเนี่ยทำไมนะตีกัด เรียบร้อยครับผม
นี่ไง โอ้ย สุดยอดเลยครับตอนนี้ วัดด้วยความตกใจ แต้มแรกของเรา ตามมากัดครับกัดตรงชายนู่นสองทีครับวัดไม่โดน ลักๆมามันกัดอีกนะครับ นี่ผลงานไอ้หน้าพีไอ้หน้าฮี <laughs> ผมไม่อยากพูดชื่อนี้เลยอ่ะน่าเกลียดจัง เป่าด้วยนะครับ
โอ้ย
ดูดิ ยังไม่ได้ไปไหนนี่ผมเพิ่งจะปลดปลาดูนะกี้จัดใหม่อีกแล้ว <laughs> ดูหมายดีโห นี่เหมือนเป็นถนนเข้าบ้านเขาเลย
ใช่เป็นเส้นทางเข้าบ้านท่วมโหกัดอีกแล้ว
ปลามาเอาน้ำตื้นครับนี่
ป่าน้ำท่วมครับไซส์ก็จะประมาณนี้
หน้าฮีหน้าฮี อย่างเฟี้ยวเนี่ย
กัดดีครับวันนี้กัดดีอากาศดีด้วย
อากาศนี่ไม่ร้อนนะครับวันนี้ อากาศดีปลาไม่ลงน้ำลึกครับ ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปกับปลาเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บใส่เลยแล้วกัน นะครับ อุ้ย กระสง กระสงมาอีกหนึ่งแต้มไม่รู้เหมือนกันนะบัน นี่กระสงครับ ยอดไปเลย
นั่นไง
เฮ้ยไม่โดนไม่โดน ไอ้นี่ก็ส่งชัวร์เลยอ่ะโดดตึ๊บลงไป
ไม่ใช่เราผมมาใส่แล้วผมเป็นช้อนเลย
ล่ะ อุ้ยช้อนใหญ่โอ้โหผมก็ว่าเราไปงัดอะไร ฮะ
ไอตัวที่กัดน้านั่นแหละ
ล่ะ อย่ามันกัด โอ้โหลักกี้ตื้อจนเอาจะเอาจนได้ครับตัวนี้
เต็มคอเลย
โหดูมันดูดเข้าไปดิ แล้วมันดูดเรามันดูดแนบหน่อยเดียวมันดูกัดดูมันกัดลักกี้ดิโอ้ย ผมก็มิดเลยดิ สุดยอดเลยครับ อันนี้ ไอ้นาฮิ โอ้โหลักกี้หมานะลักกี้ตัวที่อะไรเนี่ย
4-5
4-5แล้วโอ้ตายแล้วเราแต้มเดียวตายตายตาย แพ้ยับเยิน <laughs> โอ้ยแพ้ลักกี้ยับเยินเลยวันนี้ <laughs> สู้ไม่ไหว ลักกี้ตื้อจะมาเอามันกัดนะ <laughs> โอ้ยเขาโดดน้ำอยู่แล้ว เหลี่ยมน้องโคตรสวยเลย เพื่อนดูครับเดินมานี่เจออะไรนี่ สีเขียวๆนี่ผมชี้ดูนี่สีเขียวๆนี่ งูครับงู เวลาเพื่อนๆตกปลาระวังนะครับผม เลื้อยไปแล้ว นะครับ งูเขียวนะครับ ดีนะผมเห็นก่อน <laughs> ไม่งั้นเป็นอาหารงูครับ
เอาสิ
ปลากัดปลากัดปลากัดนักกี้ครับกัดไม่โดน เฮ้ย โอ้ยนี่กัดจริงด้วยอ่ะ
เห็นไหมมันกัดจริง
โอ้โห แล้วเสาเว้าหัวส้มสวยๆแล้วไปกัดหัวสะพานนู่นนะ โอ้วันนี้รถ
แมสเลยอ่ะ
วันนี้รถเป็น10ไปนะเนี่ย
เอาตี3-4มาต่อไปไง ส่วนเรานี่
เฮ้ย
มือดำหมดแล้ว
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเรียบร้อย
โอ้ ไอ้บ้าเอ้ย
สู้กับมันเลย
ตัวเงินตัวทอง เฮียจริงๆเฮียจริงๆผมก็นึกว่าไปติดสายไฟ
เออ
เวนเอ้ยแล้วไปไอ้เฮียงับ
ไม่เป็นไรมันนี่ทีมเรามี
ตายห่าแล้วมันจะขาดอะไรเนี่ยดูดิ
ไม่ได้อย่ามันเข้ารู
สู้ด้วย
อย่ามันเข้ารูนะ ไปสู้ไว้โอ้ให้ลงน้ำได้อย่างเดียว
ขั นอ่อนด้วย
โอ้โห
ตายห่าแล้ว
ต้องถ่ายคลิปไว้เรื่องนี้ ลงไลน์กุ้งของเรา
ดูดิเยอะเฮีย
เดินของใหญ่เลยครับ
ชิบหาย ตีไปตกชายตลิ่งเอ้ยนี่นะ
ลงแล้วครับโอ้โห
ไอ้เคไอ้เคเพื่อนๆไอ้เคไอ้เค
ครับเล่นครับ ติดเคครับ
โอ้โหปลาไม่ติดไว้วันนี้ งัด
โดนที่น้อย
<laughs> งัดเฮีย
แล้วมันก่อผักโป่งไว้ด้วยนะ
เออ
ใช้สลิงจะดูนะ
ผมก็ตกใจไอ้ทำไมสายกูมันตึงวะ
ตีไปแล้วติดเลยฮะ
เออ
เรียบร้อย
โอ้ยดิ้นยิบหายเลยดูแล้วเวทคัน4-10แล้วมันเกาะหญ้าด้วย ดู
อย่าให้มันพุดอย่างเดียวแหละ
เฮียจริงๆเฮียจริงๆดูเอาวิ่ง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 
เรื่องจริง
<laughs> โอ้โหไอ้หน้าฮีเราดูดิเนี่ยโทฟี่เราวันนี้เป็นไง
โอ้ย
ดู test คัน test คัน
ดึงไว้นะดึงไว้นะ ไอ้นี่เราจะเทสคันเหรอ
นี่ test คันนี่ weight 4-10โถเป็นไงนึกว่าจะเอาไม่อยู่เว้ย <laughs> อยู่โถนะ
เหยียบหางเหยียบหาง เหยียบหาง
เฮ้ยจะดึงไปไหนเรา เฮียจริงๆ
เหยียบหาง ผมสะบัดฟาด
ฟาดได้เลยอ่ะ
อย่ามันกัดนะ เหยียบหัว
ฮะ เดี๋ยวพอ
เหยียบหัว โอ้โห
อานาเกะ ดูครับไอ้หน้าฮี ติดเฮีย
เหี้ย
ดึงตัวไปทั้งหลังเลยนะ เออ ยัง
ปล่อยเลย
หนึ่งสองโอ้ย
<laughs>
โอ้โห เหยื่อตกชายตลิ่งผมก็ตกกระจายเอ้ย นึกว่าติดสายไฟที่ไหนแล้วล่ะเฮียงับ <laughs> โทฟี่ เฮ้ย มากี่โดนจริงว่ะ โหตัวสวยด้วย โหยอมไหมวันนี้ ไปได้ตรงไหนมาเนี่ย ล่ะ สุดยอด โอ้ตัวสวยเลยครับตัวนี้ ไอ้นาฮีจัดไปหนึ่งแต้มครับตัวสวยๆ สุดยอดไปเลย โอ้โหไงตัวสวยด้วย <laughs> ยอมไหม
วันนี้จะเต็มเลยโอ้โหวันนี้
รวยเลยอ่ะ
ถ้าไม่หลุดไม่อะไรนะรวยวันนี้
เออ นี่ก็รวยแล้วเนี่ยขนาดหลุด หลุดยังได้เยอะเลยวันนี้
10ยัง ถึง10แต้มมากกว่านี้
ไม่ถึงมั้งถึงป่ะเดี๋ยวไปซ้ำหมายมาเช้ากันดีกว่า
นั่นแน่
<laughs> ไม่โดนไม่โดน กัดพอดีเลย แล้วกัดไม่โดนอ่ะ นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมก็สรุปคะแนนนะครับผมแพ้ขาดลอยนะครับผมได้แค่แต้มเดียวนะครับที่เหลือหลุดหมดนะครับอ๋อแต่ได้ trophy นะครับเป็นไอเฮ่นะครับไอเฮ่ <laughs> โอ้ไม่รู้มันกินได้ไงนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ เพียบวันนี้นักกีถือว่ารวยมากนะนักกี รวยขนาดนี่ขนาดหลุดไปเยอะนะวันนี้นะปลากัดถือว่ากัดดีนะเพราะว่าไม่ร้อนนะครับ
โอ้ย ดูดิ
ดูดิครับ รวยให้บอกไม่รวย นี่กี่แต้มไม่รู้
เกือบ10อะ
เกือบ10 แต้มนะครับวันนี้ เดี๋ยวให้นักกีกลับไปบ้านแล้วก็ถ่ายผลงานรวมมาให้นะครับ ก็
8-9 ตัว
ประมาณ 8-9 ตัวนะครับ วันนี้ก็หมดแล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมผลงาน กบยางไอนาฮินี่นะครับ <laughs> จากค่ายท่านหนึ่งนะครับผมโอ้ผมไม่ค่อยอยากพูดชื่อเลย <laughs> นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมเราเจอกันใหม่ทริปหน้าสำหรับทริปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ